สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าเช้านะครับ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงยี่สิบห้านาทีนะครับ นี่ครับ ควาญเบนก็มาส่งภาพบรรยากาศสวยๆนะครับให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ศูนย์รักช้างช้างทองคำนะครับ ก็ ทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เล็กๆสั้นๆนะครับให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ เชือกแรกนะครับ วันนี้ที่ออกมาอาบน้ำนะครับ ก็เป็นพ่อพายนะครับพ่อพายจอนนี่ครับ นี่ครับควานโป่งนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับ ที่สวยๆครับ ที่อยู่บน พ่อพายจอนนี่นะครับ นี่ครับ น่ารักน่ารักกันนะครับ เอฟ ซี ครับ
โอ้ย
ก็มาส่งมอบภาพบรรยากาศสวยๆให้กับ เอฟ ซี เช่นเดิมครับผม นี่นะครับดูครับพ่อพายเจนนี่นะครับ มาหาน้องสงกรานต์นะครับดูครับ สงกรานต์มีปฏิกิริยายังไงบ้างครับดูครับว่าจับนะครับ จับหน่อยล้วงหน่อยครับผม นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับดูครับ เป็นอีกนะครับหนึ่งมุมมองสวยๆนะครับ แบบนี้ครับนี่ครับ ที่ทาง พ่อพายเจนนี่นะครับ กับน้องสงกรานต์นะครับ สงกรานต์ก็เหมือนเป็นเด็กนะครับครับ ดูครับ <laughs> มีอีกหลายเชือกนะครับอีกสองเชือกสามเชือกนะครับ ที่ควาญเบนจะ ทำคลิปวิดีโอสั้นๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ ให้กับทางควาญเบนด้วยนะครับผม ไปดูเชือกอื่นกันครับ นี่จ้าพายดอยครับดูครับ บรรยากาศตอนเช้าบรรยากาศสวยๆนะครับเนี่ยมอบให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พายดอยมีอาการร่าเริงแจ่มใสเช่นเดิมครับนี่ครับควานบีก็กำลังจะเอาออกไปอาบน้ำนะครับเนี่ย
พี่จะโอนจองพระไอ้
ไปอาบน้ำนะครับผม นี่ครับ ในตัวของพายดอย
รวยแห้ง
ได้แล้ว
รวยแห้งไหมกินอยู่ไหนนะ
โทษน้ำเลยเด้อ
แม่กำแพงจ้านี่ครับเสียบ เช่นเดิมครับดูครับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ภาพแบบนี้นะครับ หาดูที่ไหนไม่ได้นะครับ นอกจากที่ศูนย์รักช้างช้างทองคำนะครับผม นี่ครับ ดูในตัวครับ นี่ครับผม ภาพสวยๆมุมแบบนี้นะครับ แม่กำแพงก็มีอารมณ์แจ่มใสเช่นเดิมครับ เช้านี้นะครับเล่นขี้โคลนเล่นทรายเหมือนเดิมนะครับ กินอิ่มเหมือนเดิมนะครับ เช่นเดิมครับพี่ครับนี่ครับควานโป่งนะครับ มานำแม่กำแพงครับอาบน้ำนะครับ ผมอีกหนึ่งเชือกนะครับ ที่ควานบี้นะครับอาบน้ำอยู่นะครับ ก็เป็นอ่า พายดอยนะครับ ดูครับความสวยงามของแม่กำแพงครับ โอ้โหครับพี่ครับดูครับ จะมอมเสียจริงนะน้องจ๋า นะครับ เดี๋ยวเราชมนะครับ ชมพายดอยนะครับอาบน้ำนะครับ มุมนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ ชมมุมนี้อาบน้ำนะครับ เด็กๆนะครับ น้องๆหนูๆนะครับ ที่เห็นพี่ควานบีนะครับ อยู่บนหลังของพ่อพายดอยนะครับ อย่าลอกเลียนแบบเป็นเด็ดขาดนะครับ ผมต้องได้รับคำแนะนำนะครับ จาก ผู้ใหญ่นะครับ หรือ ผู้ใหญ่ที่ไม่เมาสุราและติดยานะครับ ต้องได้รับคำแนะนำนะครับ ผม พี่ๆผ่านการฝึกมานะครับ อย่างเชี่ยวชาญและชำนาญแล้วนะครับ เด็กๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ ไม่ควรนะครับไม่ควรทำตามนะครับ นี่ไพดอยนะครับ มุมนี้ครับ มุมสวยๆนะครับดูครับนี่ครับ สวยมากครับพี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปชมแม่กำแพงกันนะครับ แม่กำแพงอาบน้ำแบบยามเช้านะครับผม นี่ครับดูครับ มุมนี้ภาพนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ สวยๆกันเลยจ้านะครับ คุณปูครับ หลังแม่กำแพงเป็นไงบ้างครับผม ใหญ่ครับผมเป็นแปะเช่นเดิมนะครับ ดูครับความสวยงามนะครับ ของแม่กำแพงเนื้อตัวนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับผม เห็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ ได้ หานำช้างออกมาอาบน้ำนะครับ ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็นี่ครับ เห็นภาพสวยๆมุมสวยๆนะครับ ของควานโป่งที่อยู่กับ ทางแม่กำแพงแล้ว แล้วก็แบบ อบอุ่นแล้วครับ แบบนี้ครับ ภาพแบบนี้นะครับ หาชมที่ไหนไม่ได้นะครับ นอกจากที่ศูนย์รักช้างนะครับ ช้างทองคำของเรานะครับ เนี่ย เอาน้ำกระจายไหมนี่ตะบง นี่ครับ นี่ครับหลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับเมื่อกี้นะครับควานโป่งก็พาไปออกกำลังกายมาครับควานเบนก็ได้หนึ่งหอบเลยครับ เดินตามนะครับ ครับพี่ควานบีก็ อาบน้ำเสร็จนะครับเดี๋ยวขึ้นไปออกกำลังกายนะครับนี่ครับ มุมสวยๆภาพสวยๆอย่างนี้นะครับพี่ครับหาชมที่ไหนไม่ได้นะครับนี่ครับ จากที่ศูนย์รักช้างช้างทองคำของเรานะครับ นี่ครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับดูครับชมนะครับ พายดอยนะครับหลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับ ก็นี่ครับ ทำหน้าที่นะครับหอบหญ้าไปส่งลูกบ้านนะครับเช่นเคยครับดูครับ ไปแล้วจ้านะครับนี่ครับหนึ่งหอบหอบแรกครับออกกำลังกายไปในตัวเลยนะครับพายดอยนะครับเชือกแรกที่จะเอาไปให้นะครับก็คือเชือกของพ่อพายจันนี่นะครับใช่ไหมครับหรือว่าน้องสงกรานต์ครับดูครับลุ้นนะครับ ไปสงกรานต์ก่อนนะครับนะครับ
และแล้วเป็นของเขาเอง
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนะครับเที่ยวสองมาแล้วจ้าดูครับโอ้ยหล่อจังเลยนะครับดูครับ พายดอยหล่อจังเลย เที่ยวสองไปแล้วจ้านะครับนี่ครับไปแล้วนะครับ ให้กับทางพ่อพายจันนี่ครับแน่นอนเลยครับนี่ครับ พ่อดอยนะครับพายดอยครับ นี่ครับผมนะครับก็อีกนี่หนึ่งเที่ยวครับผมให้กับทางแม่กำแพงนะครับนะครับ พายดอยนะครับไม่ได้ออกขึ้นไปออกกำลังกายข้างบนนะครับก็คือออกกำลังกายแบบนี้นะครับไปในตัวเลยนะครับผมนะครับ นี่จ้ะ นี่ครับ มุมมองสวยๆเนื้อตัวเต็มๆนะครับของพายดอยนะครับหล่อๆกันเลยครับ นี่ครับเที่ยวนี้นะครับของตัวเองครับกินครับกินเองครับ หอบเยอะหน่อยครับพี่ครับดูครับนี่ นะครับ นี่ครับของตัวเองนะครับเที่ยวนี้นะครับมีแต่หัวสวยๆครับต้นสวยๆครับคัดอย่างดีครับผม ผ่านการคัดสรรโดยไพดอยนะครับ ดูครับ เอฟ ซี ครับ หอบของตัวเองครับ เอฟ ซี ครับดูครับนี่ครับ โอ้โหครับ กลัวกินไม่อิ่มครับ โอ้โหครับ เออหอบให้คนอื่นครับ หอบทีน้อยครับ ดูหอบของตัวเองครับ เอฟ ซี ครับดูครับ เต็มกลืนเลยครับแบบนี้ครับ สองขยักเลยนะครับ แบบนี้ครับ โอ้ยไผ่ดอยเอ้ยไผ่ดอย <laughs> นี่ครับ อ่าน่ารักนะครับ มุมของไผ่ดอยนะครับผม ก็เดี๋ยวนะครับควาญเบนซ์นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ ไว้เป็นคลิปวิดีโอนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ได้ติดตามกันนะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่าช่วงบ่ายนะครับควาญเบนซ์จะมาไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันหรือไม่นะครับ ช่วงบ่ายเจอกันนะครับ แน่นอนครับผมนะครับ วันนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับควาญเบนซ์ด้วยนะครับ ก็ลา เอฟ ซี ไปด้วยแม่คำแพงนะครับผม สวัสดีครับ